ปกติแล้ว พระอาจารย์จะมีประสบการณ์ในการเดินธุดงค์มาแล้ว แต่การเดินธุดงค์ครั้งนี้ไม่เหมือนกับการเดินธุดงค์ทุกครั้ง มิใช่เพียงแค่ความยากในการดูแลสามเณรที่ยังเป็นเด็กตัวเล็กๆ แต่คืนนี้เป็นคืนที่หนาวกว่าที่เคยเป็น ไม่ใช่อากาศปกติอย่างทุกคืนที่ผ่านมาเนื่องจากลมมรสุมจากประเทศจีนได้พัดเข้ามาสู่ประเทศไทยตรงๆในช่วงเวลานั้น ทำให้สามเณรทุกรูปที่มีเพียงผ้าห่มกายผืนบางๆ ต้องหนาวเหน็บ ตี 3:30 ตีระฆังทำวัดเช้า ทุกรูปต้องเดินฝ่าความหนาวเหน็บของรัตติกาลที่ยังดำมืดออกจากกลดเพื่อปฏิบัติธรรม หลังทำวัดเช้าเสร็จในเวลา ตี 4:30 ก็ได้เริ่มเจริญวิปัสสนากรรมฐาน สลับอิริยาบถทั้งสองคือ เดินจงกรม สลับกับการนั่งสมาธิ จนถึง 6:30 จึงได้หยุดพักรับน้ำปานะร้อนๆจากญาติโยม น้ำปานะร้อนๆช่วยขับไล่ความหนาวลงไปได้บ้าง 7 โมงเช้าเป็นเวลาบิณฑบาต คณะธุดงค์ที่มีสามเณรตัวน้อยๆ ออกจาริกรับบาตรจากญาติโยม ผู้ที่ได้รับข่าวว่ามีการพักปฏิบัติธรรม ก็พากันมาตักบาตร บางส่วนก็มาร่วมปฏิบัติธรรมด้วย บางส่วนก็ช่วยขวนขวายในทานและการปฏิบัติธรรม ตามความเหมาะสมกับเวลาของแต่ละคนจะอำนวย รับบาตรเสร็จแล้ว ก็ยังไม่ถึงเวลาฉันในตอนเช้า ทุกรูปกลับไปยังที่ปักกลด จัดเก็บกลด ร่มให้อยู่ในสภาพที่พร้อมจะออกเดินทาง ขึ้นศาลา ทำวัดสวดมนต์ย่อบางบท สวดถวายพรพระ และมีการกล่าวคำถวายอาหารบิณฑบาตจากทายก ราว 9:30 ได้เวลาฉันภัตตาหาร ซึ่งเป็นการฉันภัตตาหารเพียงครั้งเดียวของวัน หากพ้นช่วงเวลานี้แล้ว ก็หมายถึงว่า วันนี้จะไม่มีอะไรตกถึงท้องของโยคีเลย เพราะการฉันมื้อเดียวเป็นธุดงค์ข้อหนึ่ง ที่คณะธุดงค์ได้สมาทานไปแล้ว สถานที่รับอาหารบิณฑบาตอยู่ใต้ศาลา ทุกรูปจะนำบาตรออกรับอาหาร ที่ญาติโยมเตรียมไว้ให้ ก่อนจะนำกลับขึ้นบนศาลาในเวลา 10 โมง พิจารณาอาหาร และฉันภัตตาหารในบาตรใบเดียว ไม่มีภาชนะที่สองนอกจากบาตร อันเป็นธุดงค์อย่างหนึ่งใน3ข้อ ฉันเสร็จประมาณ 11 นาฬิกา เป็นเวลาทำความสะอาดทุกอย่าง ล้างบาตร เก็บกวาดศาลา จัดทุกอย่างให้อยู่ในที่ของมันให้เรียบร้อย ก่อนจะกราบขอบคุณอำลาท่านเจ้าอาวาส กิจกรรมของคณะธุดงค์ตลอดการธุดงค์จะเป็นรูปแบบนี้ตลอด วันแรกๆของการธุดงค์สร้างความประหลาดใจให้กับญาติโยมที่รู้ข่าว ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า น่าอัศจรรย์ใจ ปกติเคยเห็นแต่พระเถระแก่ๆออกธุดงค์ ไม่เคยเห็นสามเณรตัวเล็กๆออกเดินธุดงค์ และถึงเคยเห็นหรือได้ยินมาบ้างว่ามีสามเณรธุดงค์ แต่ก็ไม่เคยมีจำนวนมากถึง200กว่ารูปอย่างคราวครั้งนี้ ยิ่งเป็นโรงเรียนปริยัติธรรมที่ถือว่าเรียนฝ่ายโลกแล้วยิ่งให้ความสำคัญกับการปฏิบัติน้อยมาก
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। संघं शरणं।
จุดที่สองที่จะไปคือ วัดป่าศรีตะวัน บ้านโคกฟันโปง ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น กิจกรรมดำเนินไปดังเช่นวันก่อน ความหนาวเหน็บจากพายุพัดมาจากประเทศจีน ก็ยังสร้างความหนาวเหน็บ และเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมเหมือนวันที่ผ่านมา วัดป่าศรีตะวัน มีสามเณร 3-4 รูปมาเรียนที่วัดธาตุ เจ้าอาวาสและชาวบ้านมีความภาคภูมิใจ ที่สามเณรน้อยๆของวัดประจำหมู่บ้านของพวกเขา เป็นเหมือนสมณทูตนำคณะธุดงค์จากโรงเรียนวิเวกธรรมประสิทธิ์วิทยา มาสู่วัดของพวกเขา เป็นการนำเกียรติมาสู่วัดและหมู่บ้านได้อย่างยิ่งใหญ่น่าอัศจรรย์ การต้อนรับขับสู้ของวัดป่าศรีตะวัน จึงยิ่งใหญ่เป็นพิเศษ แม้กระทั่งกลางคืนของการปฏิบัติ อบต.และผู้นำของหมู่บ้าน ได้กระตือรือร้นขวนขวายในทานตลอดคืน จัดเวรยามคอยอารักขา ไม่ให้สิ่งใดเล็ดลอดเข้ามาทำลายความสงบของการปฏิบัติ หวังอยากให้เกิดคุณธรรมสูงสุดแก่คณะธุดงค์ เท่าที่พวกเขาจะอาสาทำให้ได้
เรื่องราวในชีวิตทุกคนนั้นมากมา
จุดที่3คือ
ต้องเกิด
วัดป่าเทพเจริญธรรม บ้านเป็น ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ที่หมู่บ้านนี้เคยเป็นที่หมายมั่นว่า จะตั้งเป็นวิทยาเขต มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ในสมัยพระครูปริยัติสารเมธี หรือที่รู้จักในนามพระครูอานัทกัลยาณเมธี ปราชญ์เมธีผู้มากความสามารถ ผู้ล่วงลับ แต่ก็ไม่สำเร็จลงได้ ที่หมู่บ้านนี้ ผู้ใหญ่มหาเจริญทายกวัด ก็ไม่ใช่คนอื่นไกล แต่เป็นลูกศิษย์ของพระมหานิยม อุตตโม ปราชญ์บาลีนามอุโคตของสำนักเรียนวัดธาตุ เมื่อสมัยนานมาแล้ว การปฏิบัติธรรมของที่นี่เต็มไปด้วยความสัปปายะ มีบุคลากรของหมู่บ้านที่เต็มไปด้วยพลังสามัคคี สร้างสรรค์ มีจิตวิญญาณของความเป็นพุทธศาสนิกชน อย่างเปี่ยมล้น จุดที่ 4 คือวัดโพกลาง บ้านทุ่ม ตำบลบ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ถึงบ้านทุ่ม เป็นช่วงที่มีการจัดงานเฉลิมพระเกียรติวันพ่อแห่งชาติ 5 ธันวามหาราช ขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แม้สถานที่อาจคับแคบไปหน่อย ติดขัดเล็กน้อย เพราะคนหมู่บ้านที่นานๆครั้งมาประจวบกัน ย่อมมีการติดขัดบ้างเป็นธรรมดา วันนี้จึงเป็นวันที่ทุกคน ได้ร่วมปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกันทั้งหมู่บ้าน พร้อมกับคนอื่นๆทั่วประเทศ